เสียงปีประสัน
นี่เป็นประเพณีนะครับพี่น้องบ้านหนองหลวงนะครับ ประเพณีการจุดบั้งไฟขึ้นสูงครับบั้งไฟลูก
ขอโทษขออภัยเด้อเอื้อยเด้อ
บั้งไฟโบราณนะครับ
โอ้ยเนาะ
ที่พี่น้องสืบทอดกันมานะครับยาวนาน
เราจวนสินย้อนใจว่าสัน เพราะว่าจะเราถือแก่เนาะ
บั้งไฟลูก บั้งไฟโบราณนะครับไฟจุดหัวนะครับ
เอื้อยแม่ค้า ทีแรกเราว่า 66
แง่ไปอยู่ไกลๆเขาแง่ เขาเอิ้นเอาเสือก
นี่ครับ
มันเราโทรไปบอกผัวเราอยู่บ้านแล้วบ่
ลักษณะของบั้งไฟโบราณครับจะเป็น ลูกไม้ไผ่นะครับอยู่ด้านหัวนะครับนี่
อ้าวไปถึงแล้วเด้อ66 ออกแล้ว
ลำโตนะเป็น PVC ครับขนาดหนา3
เราพูดคุยเสวนากันครับ
ทำการจุดด้วย ชนวนนะครับชนวนอยู่บนหัวนะครับ
ไปขึ้นไปในฐานนั้น
ทำการจุด ด้วยชนวนอยู่บนหัว
ผลงานของนารายณ์เทพ บางเดียวบางโพ้นมาเมื่อนี้ จะเอาตัวรอดได้หรือไม่
สำหรับเมื่อนี้ครับเป็น ประเพณีของพี่น้องทางบ้านหนองหลวงนะครับอำเภอโนนนารายณ์ครับสุรินทร์นะครับ
จะสดใสซาบซ่าได้หรือไม่ นารายณ์เทพ ได้บั้งไฟโบราณอีสาน
อยู่บนฐานครับ
เดินทางมาจากบ้านค้อ
ที่พี่น้องเห็นอยู่นะครับเป็นนารายณ์เทพนะครับ
ตำบลระเวียงอำเภอโนนนารายณ์
ถือว่าเป็นค่ายดังอีกค่ายหนึ่งนะครับของ บั้งไฟโบราณบั้งไฟลูกนะครับ ไปรอรุ่นที่ผลงานกันนะครับ บั้งไฟนี่จะขึ้นนะครับ3บั้งเรียงกันเลยนะครับ ถ้าเสร็จทั้ง3บั้งจะครอบปีบไว้ครับกันเอาสังกะสีปกไว้นะครับเพื่อบ่ให้ไฟถือสะเก็ดไฟนะครับ แต่จะจุดไล่ทีละบั้ง กรรมการครับ ผู้จุดชนวนครับ
ครับในนาม
พญานมบูดก็ได้นะครับ
ผู้นำชุมชนนะครับ ก็ขอขอบคุณ
พญานมบูด
พี่น้องที่มาเที่ยว ประเพณีบุญบั้งไฟน้ำกันนะครับ ขอขอบคุณผู้ที่มาร่วมสนับสนุน
นี่คือพญานมบูดฉายาเพิ่นครับ พี่น้องหลายท่านหลายคนอาจจะเห็นนะครับเรื่อยๆอยู่ใน ประเพณีบุญบั้งไฟ แต่คือกรรมการนะครับ ตุลาการครับ ผู้จุดชนวนนำบั้งไฟครับ พี่น้องนนทนารายณ์ครับละแวกนี้อาจจะคุ้นเคยเพิ่นดีนะครับเนี่ย
เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตสถานที่แห่งนี้ ภูมิบ้านภูมิวัด มื้อนี้ลูกหลานทีมงานนารายณ์เทพเดินทางมาจากบ้านค้อ ตำบลระเวียงอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ นำบั้งไฟเขามาร่วมจุดถวายนำบั้งไฟมาร่วมประเพณีขอให้มีโชคมีหมาน
จุดชนวนแล้วครับ
ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาโต๊ะไกลๆได้หลายๆด้วยเถิด
ไป
55 85
เอาละครับบั้งไฟครับ ปาดปาดงาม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  มันทะลุหัวเป็นบ่นะครับ
ติดหัวบัวอยู่นะครับ
ทะลุหัวนะครับอาการนี่สินะครับของบั้งไฟลูกครับ
ระวังนะพี่น้องเด้อ พี่น้องพี่น้องโอ้ระวังน้ำลงเร็วเด้อ
โอ
ไปทางห้ลังลงเด้อขยับเด้อขยับเด้อโอ้
โอ้
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยอย่ามาพี่อย่ามาพี่
เออขวางได้
อย่ามานะ อย่ามา
<coughs> เรียบร้อยครับ
ตกเอาตอนนามาพาด
เวลา
เวลา30 วินาที
30 วินาทีครับ
อยู่แล้วสู้บ่ไหว
<laughs> นี่คือลีลาการ ขึ้นนะครับลงบั้งไฟลูกนะครับโบราณนะครับ
บ่ไหวขอโทษขออภัย
เป็นลีลาการลงที่แปลกแหวกแนวแน่นะครับ
พี่น้องที่ติดตามที่มาไร่เทศ
แล้วบางครั้งก็เสียวๆแน่นะครับ
นี่
ประเพณีบุญบั้งไฟพี่น้องบ้านหนองหลวงนะครับ
ถือว่า
อำเภอโนนนารายครับจังหวัดสุรินทร์นะครับปี 68นะครับ
บ่ประสบความสำเร็จบ่ไปถึงเป้าหมาย